สวัสดีครับ พบกับเราบ้านน้อยมีสุขนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ อกองดินหมัก แล้วก็กองใบไม้หมักนะฮะ กองปุ๋ยใบไม้หมัก ซึ่งที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นกอง ใบไม้หมักของเรานะครับ ซึ่งอันนี้ ผมได้ใช้ใบไม้เนี่ย ใบของหูต้นหูกระจงนะ มาหมักไว้นะครับ ซึ่ง ผมโปรยไปใส่ถังไว้ผ่านไปหนึ่งปีแล้วนะครับ มันก็เลยย่อยสลายเป็นปุ๋ย ได้ง่ายนะครับ ส่วนนี้ก็คือเรามากองอีกมากองให้เป็น เป็นกองดินแบบนี้สูงๆอีกทีหนึ่งจะสังเกตว่า จะมีราขาวเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งราขาวที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็แสดงว่าจุลินทรีย์เขาทำงานดีนะครับ ก็จะเปื่อยยุ่ยได้ง่ายนะครับ ที่เห็นเป็นรูๆนั่นก็คือเราใช้ไม้แทงเข้าไปในกอง ปุ๋ยหมักนะครับ เพื่อให้อากาศเนี่ยเข้าไปถึงชั้นด้านล่างทำให้การย่อยสลายเนี่ย จุลินทรีย์ที่ใช้อากาศย่อยสลายเนี่ยจะย่อยสลายได้ไวขึ้นนะครับ อันนี้ก็แทบจะเป็นเนื้อดินแล้วนะ มาต่อกันที่กองดินสำหรับ ปลูกผักนะครับ อันนี้คือดินปลูกดินหมักที่เราหมักไว้ได้ประมาณสิบวันนะครับ เราก็มาเปิดดูแล้วก็ทำการ เจาะรูใช้ไม้แทงลงไปให้ถึงด้านล่างเหมือนกันนะครับ เพื่อเติมอากาศ เราไม่ได้กลับกองพลิกกองนะ เพราะมันปวดหลังมาก เราก็ใช้วิธีใช้ไม้นะครับ แทง รูลงไปให้ถึงด้านล่างเพื่อเป็นการเติมอากาศครับ มาดูใกล้ๆกันอีกนิดนึงนะครับ หลังจากเราเจาะรู ให้ลึกลงไปที่ ก้นของกองดินแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ดินก็จะ ชื้นๆหน่อยนะครับ เราก็เอา ผ้าใบอะไรเนี่ยมาคลุมแล้วนะครับ แต่มันก็ยังมีความชื้นเล็ดลอดเข้ามาเข้ามาได้นะ เพราะมันเป็นฝนตกอยู่ทุกวันเลยตลอดเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ จะมีต้นพืชเล็กๆสามารถขึ้นได้ ก็แสดงว่ากองหมักนี้ยังไม่ได้ อบจนร้อนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก ก็พามาอัปเดตหลังจากผ่านไปสิบวันนะครับ ต่อไปเราก็จะพามาชมสามสิบวัน ก็ลากันไปก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ